โอ้ย อะไรครับปลาไหล ปลาเอ็นครับ ติดติดติดเลย โอ้ เอาเลยเอาเลย ปิ้งใส่กระสังเลยนะ
เอาดึง
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้กลับมากับพันเอกนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับผมวันนี้ก็เอาเหยื่อเขียดนะครับ กระสังกับยังยาวครับหลากดินแน่นอนนะครับบัวป่าเลยอย่างนะครับผมเตรียมกระสังมาอย่างเด็ดเลยครับ
หลักเตอร์ตรงนี้
ครับผม ก็เดี๋ยวผมก็เตรียมเบ็ดมาอยู่ประมาณ40นะครับ พันเอกกับประมาณ30นะครับประมาณ70หลัง ก็เดี๋ยว ผมจะ ปักก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มมืดเนาะครับมืดฝนอยู่นะครับเป็นเมฆดำๆอยู่นะครับปุ่นนะ จะตันกับตันก็ รุ่นกันไปนะครับเนาะก็ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม วันนี้ก็ได้เขียดมาหลายอยู่นะครับแบ่งกันไปใส่พอ ว่าแพรจะหมานะครับผมกับพระเอกคืนนี้ครับ เอกไปใส่ไหน
นอกจากอย่างพอนี่ก่อนนะเข้าได้ก็ไปแก้
ไปปุ่นก็ได้ว่ะไปตั้งปุ่นก็ได้ห้างแยกกันใส่
นะจะไปได้ไปได้พูดนะ
ว่านะ เดี๋ยวไปแย้งพอกันใส่ได้ใส่ จะใส่ยากน้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลาเข้าสูงนะครับเนาะเขาเอาห่วงแล้วเนาะ มันก็บ่เหมือนไส้เดือนครับถ้าไส้เดือนจะใส่ง่ายครับผม ก็รุ่นเอานะครับเนาะ เขียดกับตัวใหญ่นะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวคืนนี้นะครับก็มาย้ำกันช่วยกันรุ่นกันไปนะครับผมสั่งได้ก็ติดอ่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะอะไรกัน
โอ้ นี่ โอ้เรียบร้อยพอแล้ว
โอ้ ดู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 
ยังก็ หลังแรก จะได้ปิ้งมาได้ปิ้งก่อนเนี่ยครับ ดับปิ้งก่อน ดูสิค่ะโอ้หาม
อ๋อดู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 ครับโลไส้สวยไส้สวย
โอ้โห มันทำแรก ได้ปิ้งได้ปิ้ง
ใช่ครับอยู่ก็โจโฉบ่ได้แล้วเนี่ยที่นี่เนี่ย โอ้เดี๋ยวรักเล่นกัน
ดับเตอไฟดับกำเตอ
รักเล่นกัน
ได้มา3 ตัวครับ เดี๋ยวจะมาจีครับจีกับข้าวอ่ะ
ปูนี่ปี้ครับ
ไปกินข้าวแรงแก
ลองมันนี่มือผมดู มันอื่นผล
อื่นผล จีปูจีปู นี่ครับ ปูจีปูกับข้าวตอนนี้เหลืองหอมเลยนะครับผมกินกันเริ่มหอมแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยจีปูดีกว่ากินปูจีดีกว่า มา
ใจเนาะ
มาอีก เขาจี้เสียวันนี้ยังไง พริกผงกับมีมะนาวมี
มาเนี่ย
โอ้มานี่ครับกินข้าวใบเขียครับวันนี้ มันปูอยู่ไหนเต็มครับ
อันนี้ตัวพูดหรอแม่
พอกันเนาะโมจะปูครับ นี่
มีแต่ตัวปูไอ้
เรา ง่ายๆครับ พี่เอกก็กินข้าวครับเขียครับเพราะว่าปูกินไม่ได้แพ้ครับ นี่ก็ สุดครับ พันเอกบอกจะเอาป่าลากกระสังมาเลยนะครับกระสังยางเงานะครับผมนี่ครับพันเอก ครับ เอาเลยเอาเลย เรียบร้อยเรียบร้อยครับกดไปไปงมไปจับเอาไปจับเอา ไปจับเอากดไปกดไป นี่ก็ฝีมือแหลมเลยนะเอาขึ้นความแหลมนะ ขึ้นความแหลมนะ เอาขึ้นความแหลมจับหัวล็อกเลย
อยู่ไหนวะ
หันน่ะ โดนหางมัน นั่น อ๋อถูกบักจีอีก จับตึงแหลมนะอันรุดนะ
ฮะ
จับตึงแหลมอันรุด
เข้าไอ้ เดี๋ยวก่อน
อันออกสังกระสังเขาจับออกสังเขาจับ อ๋อ แม่รุดเอกเลยนี่ก็อ๋อตุ๊ตุ๊ตุ๊ไอ้ใบเงา ได้ไหม
เดี๋ยว
จับปีนใส่กระสังเลยนะ
เอาดึง
โอ้โห ตุ๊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  โดนหาง แหลมครับ
มัน
โอ้สุดยอด นี่ ตุ๊ตุ๊ตุ๊ อย่างนี้เงี้ย โอ้จอด
มันก็นั่น
ไป
ใจงานเลย
โอ้แหลมบนหนึ่งหมานเหมือน น้ำมาหนึ่งนะครับปลาไหล หรือเอียนนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้หมานใจแล้ววะ เอา ตกน้ำต้มเหียบไร โอ้ใหญ่ขนาดนั้น นี่แหลมซ่อมบนนี้สุดยอดได้ละหมานเอามา
อย่างผมเลย
โอ้โห
มัน
โอ้
โอ้ได้ใส่งานเลยก็
ไป แต้มแรกแต้มแรก นี่ครับ โอ้ยเขาหูแล้วเขาหูแล้ว เขาหูแล้วไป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 แล้วอ๋อตัว นี่ขนาดนั้น ไปแล้ว
ไปยังละ
เดี๋ยวยังนะ เดี๋ยว นี่ขนาด โอ้โห ครับ ไปพูดแล้วครับผมผู้ชมครับ นี่เป็นไงเงาเนี่ย โหมันอยู่ฮั่น มันรอกี่เคียดนั่นนะ
เล็กเล็กแหลบขากล้อง
ฮะ บ่ตั้งบ่ได้อันนี้มันแคบ ไปพูดแล้วครับผมใหญ่คันนะ นี่ผมเจอมันแล้วนะครับผม เอียนนะครับ เดี๋ยวจะผ้าเละๆ โอ้ยครับเอียน เรียบร้อยครับผม เพราะว่าเบ็ดอยู่บนเพนะครับมันบุกินเบ็ดนะครับ ผมก็ต้องเจ้ผ้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ยังอยู่ครับ หรือเขียดติดอยู่บนเพนะครับ ฝั่งนี้โกงครับนะครับผม จะเป็นยังไงครับ จะเป็นอย่างเป็นอย่าง ใส่หัวนะครับ เป็นอย่างนั้นครับ โอ้ นี่ครับหมด ที่ก็
นี่ดู
หลังเดิมนะกัน
ฮะ
โอ้ ตัวนี้ก็ตัวนี้
นี่ละ
ไปนะ
จะลิ
โอ้
ใส่น้อยกว่ากินหน่อย
เอาเยอะกล้อง หลวงเอา โอ้โอ้งั้นอยู่งั้นอยู่ นี่ครับ งั้นอยู่งั้นอยู่ เอา โอ้ใส่ของก่อนใส่ของก่อนมัน สองแต้มสองแต้ม ก็เขียดเดี๋ยวตัวเดียวนะ อย่างนี้เดี๋ยวแต่หัวครับผม ตัว เดี๋ยวแต่หัวครับ เดี๋ยวเก็บเลยนะครับหลัง นะครับ เดี๋ยวแต่หัวครับผม เสียดายครับวันนี้ ปลาก็กินดีอยู่นะครับผมแต่ว่าเหยื่อมดถึงก็น้ำเนาะ นะครับ เสียดายไม่ได้เอาไส้เดือนมาครับผม ไส้เดือนมาน่าจะติดดีกว่านี้นะครับผม เพราะตอนนี้ผมใส่เป็น เขียดนะครับเนาะ เอียนหรือปลาไหลครับ มาล้อกินเบ็ดอยู่นะครับผม แต่บติดนะครับผม มีเขียดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ โอ้ ยัง โอ้บิดขนาดนั้น บิดขนาดนั้นบิดขนาดนั้น
อันไหน
ยังอยู่ อ๋อ นี่ ยังโอ้ โอ้
อ่ะโทษโทษโทษ
โอ้คือเรียบร้อย เดี๋ยว
อ่ะโทษ
อยู่ โอ้โหเขา
ก้นหัวเข้าไปกัน
เปิดห้อง มัน
ตัดยัง
บอกได้เจ้าทำได้เจ้า โอ้ กระโดดมาอยู่นี่
โอ้เดี๋ยว
แต่ ผมขอตัดเจียกเลยนะครับผม ครับแม่ ไป
ไม่ไงน้อง
มัน วันนี้หมาเอียนแต่ละนี่นะ ป้าหลายแต่ ไป ตรงนี้ก็ดิ้งเหมือนเดิมนะครับ โอ้เขียดตายเรียบร้อยนะครับผม ผักบุ้งกับน้ำครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ครับ หายครับ ถ้าจะโดนลักนี่ ครับ หายไปแล้วครับผม มันตายเนาะลักไปก็ หายไปแล้วครับ ไป มาเตอร์ครับผม เสียดายครับผม หัวตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม หายหลัง เดี๋ยวโม่ง นี่ก็ วันนี้ประมาณครับท่านผู้ชมครับ เขียดนะครับผม ไป นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับเหยื่อ นี่ครับท่านผู้ชมครับผม คือนี่ผมได้ปลาจลิ2 ตัวนะครับผม3นะครับ แล้วก็ได้ เอียนหรือปลา ไหลนะครับผม2นะครับ แล้วก็พันเอก ได้ นี่ผมผ้าพันนะครับ แล้วก็พันเอกได้ตัวนึงครับเอาแหลมแตงนะครับผม นี่ครับนี่ก็ของพันเอกนะครับปลาจลิแหลมตัวนะครับผม นี่ก็พออยู่พอกินนะครับเนาะ ได้บ่หลายครับก็ถือว่าผมหมานอยู่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะแบ่งกันกินเนี่ยเนาะ
ไปปล่อยบ่อ
เอาปลาจลิไปกินนี่เลย
ฮะ
เอาปลาจลิไปกินเนี่ยมันอยู่นั่นละ เอา แบ่งกันกิน จลิ เดี๋ยวข้าจะเอาเย็นเนี่ยนะ
แล้วแต่ท่าน
ไปจะลิไปหมดนะ
แกงส้ม
แล้วก็ เอาตัวนี้ไปเอาตัวใหญ่นี่ เอาตัวใหญ่ไปตัวน้องนี่ใครจะเอาไปแม่แกง
อ่ะแล้วแต่ว่า เดี๋ยวนะมุน
แบ่งกันกินครับ
อ่ะหวานมาปลาถุง
นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมก็คือพันเอกไปเนาะ ส่วนผมก็เอาแค่เอียน3 ตัวครับ วันนี้ก็พอได้ม่วนอยู่นะครับผมแต่ว่ามันโดนขโมยนะครับผม ขโมยเบ็ดไปหนึ่งหลังนะครับผมกันกับบ่อเหลือฮื้อนะครับ ก็คงเอาป่าไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกันไปนะครับก็บ่เป็นอย่างนั้นครับเนาะปล่อยเขาไป ครับ ก็แบ่งเงินแบ่งกันครับแบ่งกันกิน พันเอกเอา ปลาจลิไปหมดนะครับแล้วก็ปลาไหล1 ตัวนะครับผมส่วนผมก็เอาไป2นะครับปลาไหลได้3นะครับผม ก็หมายนี่ก็คือว่าผมใส่เขียดเนาะครับปลาไหล หรือเอี้ยนเนี่ย ล้ออยู่ตีเขียดนะครับจะกินเขียดแต่ผมว่าน่าเป็นไส้เดือนน่าจะติดหนักกว่านี้นะครับผม แต่ถือว่า พอได้ม่วนครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ